สวัสดีครับผมอยู่ผมแดเนียลโอนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแกะ Bearbrick 400% อีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็น Harlequin นะครับ เป็นตัวที่ภาค2นะ ที่เป็นรวมแก๊งผู้หญิงวายร้ายอ่ะ วายร้ายไหมแต่ก็ช่วยโลกกันนะ ก็เป็นแก๊งผู้หญิงที่ไปต่อสู้นะครับ จริงๆแล้วการที่ผมจะเริ่มเก็บ Bearbrick นี่ผมดูตัวนี้ก่อนเลยนะ แต่ว่าผมดันได้ซื้อมาเป็นตัวที่4นะครับผม ก็ ตัวนี้ทำให้ผมอยากเก็บ Bearbrick นะครับ ก็เป็นทั้ง Harlequin ทั้งโจ๊กเกอร์นะเนี่ย ก็คือเป็นแก๊งเนี้ยเลยที่ทำให้ผมอยาก ได้เริ่มสะสมนะครับผม แต่ว่าก็ไป เริ่มที่ My Hero ซะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนเลยนะครับ กล่องก็สวยนะตามสไตล์ของ Harlequin นะ อันนี้เป็นภาค2ใช่ไหมนี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เป็น 400% อย่างเดียวนะครับผม ก็ไม่มีตัว 100% มาให้นะครับ อันนี้มันแล้วแต่ตัวเลยนะครับ บางตัวก็มี 100% บางตัวก็ไม่มีนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่ตัวไม่มีก็จะราคาถูกกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าจะมีตัว 100% ที่เขาขายแยกอยู่ดีนะ ถ้าใครอยากได้แบบ 100% ก็ไป ซื้อแยกได้ ปึ๊บมาแล้วครับ Harlequin ครับ Harlequin งานนี้ก็ Bearbrick ก็จะอ้วนๆนิดนึงนะ กินเยอะไปหน่อย แต่ว่าน่ารักดีครับ น่ารักมากเลย มาแล้ว อันนี้ผมยังไม่มีกล่องเก็บเลยนะครับ โอ้โห สวยว่ะ สวยว่ะทุกคน โคตรสวยอ่ะ นี่ คือมันจะเป็นบางส่วนมันจะเป็นเงาๆนะเนี่ย ตรงแขนเสื้อเนี่ย ที่เป็นแขนเสื้อเนี่ยจะเป็นเงาๆครับ โอ้ ผมตอนแรกดูในกล่องนี่ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะเนี่ยในกล่องเนี่ย เหมือนสีมันด้านหมดใช่ไหม แต่นี่ครับ ตรงผมเนี่ย ตรงผมทองของ Harlequin เนี่ยก็เป็นเงาๆนะ แล้วหน้าก็เป็นสีด้าน และแขนเสื้อก็เป็นเงาๆนะครับผม โอเคนี่ อันนี้ใต้เท้าครับ ให้ดูใต้เท้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแก๊กๆกันนะครับ ผมไม่ค่อยอยากแก๊กเลยตัวนี้ โอเคได้อยู่ โอเค เราก็เช็คว่าเป็นของแท้นะครับ มันต้องแก๊กนะครับ โอเคครับ เอากลับมาที่เดิมครับ ตัวนี้ผมคง ตั้งโชว์อย่างเดียวไม่กล้ามาแกะเล่นอีกนะครับ สวยมากครับตัวนี้ ก็จริงๆอีกตัวหนึ่งก็ Harlequin ที่เป็นภาคใน comic นะ ที่เป็นใส่ชุดแดงๆ ตัวตลกผู้หญิงอะอันนั้นก็น่าเก็บเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสวยเท่าตัวนี้หรือเปล่านะ ตัวนี้คือถูกใจมากๆเลยนะครับ นี่ให้ดูกันใกล้ๆอีกทีนึง รายละเอียดดีครับ รายละเอียดดีมากครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะลากันไปประมาณนี้ก่อนนะครับ กับน้อง Harlequin นะครับ Bearbrick Harlequin ก็คลิปหน้าผมจะมา unbox ตัวอะไรอีกก็คอยติดตามกันนะครับผม คลิปนี้ผมไปก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย